จำกัดปะน่ะ
บอก
สวยดิ ว้าววันนี้ผมได้เล่นกับคนดูนะครับผมขออนุญาตลงคลิปนะครับ ไม่ได้มาแกล้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภาพหลังย้อนหลังในการดูแล้วจังหวะนี้ผมจะไม่บวกนะครับอุ้ยแต่เขาจะยิงผมจริง
ตัวแล้ว
โอ้ชิ
เฮ้ยอย่ายิงตัว
น้องก็โคตรตึงอ่ะเขายิงตัว
ไปยิงตัวเลย
แบบทีละคนดีกว่าผมให้คุณตามบวกก่อนนะครับหรือว่าผมจะเข้าบวกก่อนดีวะ
เขาเขาเขาปั้นยาวะ
โคตรตึงครับ
แล้วก็บวกว่า
ตั้งวอลสเต็ป อาร์ ยู เค ไหมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรตึง
เฮ้ย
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 ยิงหัวไอ้ว่ะ
เอาดิเอาดิมามาไม่ชุบนะไม่ชุบไม่ชุบ
เขาใส่ให้ไล่อะเนี่ย
ทั้งหมดได้เปล่าวะ
ดูถูกเหรอ เฮ้ย หัวแตกเลยครับ
อุ้ยโอ้โหอัดตัวโคตรเจ็บ
เฮ้ย ใช่เอา
โอ้โห
ชุบได้ปะเนี่ย ลืมถามว่าเลยชุบเขาชุบได้เปล่า
อัดตัวโคตรเจ็บ
ตามมาชุบไปได้เปล่า
ชุบได้วะ
ไม่รู้เขาให้ชุบเปล่าวะ ให้ชุบหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยวงวงวง
โหจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดกันเกินว่ะ
ชุบแล้วบ่ทัน
เอาแตก เอาครับจังหวะนี้ตามเวทคนดูฮะใครจะชนะมาดูกัน let's go อ้าวเชีย
เอื้อ คนดูชนะ
โดนรีเสิร์ตงัดหัวคมคม เชี่ยวงัดคมจริงนะเนี่ย
อืมจริงจริง
คมจริงไอ้ต้องเล่นซองควงแหละ
เฮ้ยเขาเล่นซองควงอัดตัวอะไรชิบหาย
พอปืนถนัดไอ้ ซองควงไอ้ถนัดสุดแล้วเขาบอกเขาอัดตัวได้ไม่ใช่
เออขออยากอัดหัว
แบบ อ๋อ
มันมันจะเอาเปรียบเกินเขาต้องโชว์สเต็ปบ้าง
โอเคได้ แล้วก็จะยิงหัวเหมือนกัน
อืม เขาดูอะไรอยู่เปล่าเนี่ย
ไอ้ปิดไทยตั้งนานแหละไอ้ทายเป็นคลิปแทน
เอา
เดี๋ยวเขาน่าจะได้เบิ่งคลิปอ่าอยู่น้องคลิปได้ลง
จริง
จบจบคลิปไหนลงคลิปเขานะ
คือได้ไฟได้ครั้งเดียววะ เขาอยู่ไหนวะจัดหัวเขาให้เขาเหวอไปเลย
เขาเวอร์เลยเขาเวอร์ฮะ
เขาเหวอ
นะเขาอยู่โน่นเปิดจุดได้นะไอ้เปิดจุดได้
เปิดดิ
นะเขาอยู่โน่นนะ
เดี๋ยวค่อยอ้อมให้
อุ้ยเข้าหัวอุ้ย อุ้ยเหี้ย เหี้ย
เอาเขาปั้นยา
ยิงเข่าหัวเขาด้วย เฮ้ยเขาเรียกไม่ชูเปล่าเขาต่อยอ่ะ
ชุบได้เหรอ
เออเขามาต่อยเลยดูดิ
ชุบดิชุบดิ แต่ก็เล่นหัวชิวๆไปเลยว่า เขาวงไว้เขาวง รอรอหลอยรอหลอยเพื่อเขาเขาวง
อือ
เป็นบ้ง
ไม่ไม่ไม่ จะพันยาโอ้ย
หัวหาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บเขาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหัวหาย
ไม่ยิงคนดูไม่ เครียดตึงขึ้นเลย
ลึกไปเปล่าวะ ดูซ่องฟรีด้วย
เล่นตามเขาหน่อยฮะรีเสิร์ชทรงไฮไลท์
I don't mean to live down and so
รีเสิร์ชกับซองควง
อย่าซองฟรีด้วยมา เขาไม่ได้ไอ้พวกยิงหัวฟรีไหวมาพวกปืนยิงหัวฟรีหมดเลยวะ
ปืนยิงหัวฟรีไง
เฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ยเจอว่ะ
เห็นละ ไปไหนอ่ะ เปิดจุดไป ไปไหนอ่ะเอ้า โอ้โหทำหู
ชิวนะ
ปีล่างที่เดียวเลยเป้ง
ไว้รออีก
เมื่อกี้ตามหันมา ดูว่าตามยืนรอเมื่อกี้
มายืนรอ
โอ้โหเกรียนเกิน
ยืนคืน
เกรียนเกิน ยืนรอเลย
จริง ก็ลองเล่นกากให้เขา
แอนเนมีเนี่ยมีเนี่ยไม่ได้อัสซาลา
เอาลองเล่นกากๆดูดิ เห็นโหดให้เขาว่าโหดเกิน เขาจะบ่ต่อให้เราเลย
ต่ำกับเวอร์เกิน ลาเป้ง เหมือนต่ำมันหนึ่งหนึ่งกันสองคนอะ
เขาอยู่ไหนวะ อืม เขาอยู่ไหนวะ
ยังไง
ฮะไม่ใกล้
อุ้ยเขายิงกันแล้ว อุ้ย
ฮะ เขาคือไม่ยิงอย่างนั้นวะ
เอ้าที่ไหนวะ
เขาออกหรือยอมแพ้วะ
ออกหรือยังนี่ ออกหรือเปล่าเนี่ย
อืม ไปเดินยิงโง่ๆอย่างนั้นวะ
ไม่เมื่อกี้เขาต่อยอะหรือเปล่ายืนต่อยนั่นอะ เปล่า
อย่างนี้เหรอแต่เขาใส่ปืนคือได้ยินเสียงปืนลูกซองวะ
อืม เนี่ยเขาออกแล้ววะ
เห็นเขาโหดเกินเนี่ยเขาออกละเขาว่าจะมาตบไก่
เฮ้ย โมเกิน
เขาว่าจะมาตบไก่คอยรู้เลย เขาเขาโหดอ่ะเขาออกเลย
โอ้โห เราสแกนแป๊บ
ตัวยังว่าออกเลยวะ
ไม่เพิ่งยิงนะผมเบิ่งก่อน เนาะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
อุ้ย
เขาบอท ใช่บอทหรือคนเนี่ยออกยังเนี่ย เอ้าคนนี่หว่า
เขาลุมเลยเหรอวะ
<laughs> ดูดิ
อุ้ยอุ้ยเจ็บปะเนี่ย
ยืนเบิ่งก่อนละกันยังว่าบวก โอ้กดลากว่าได้
เขาลูกซองอะไรวะ ต่อไปดีกว่าวะให้เขาให้เจ้าหนึ่งหนึ่งกับเขาดีกว่า
โอ้ยอัดตัว วู้ปัญญามัน
เขาอยู่ไหนวะ
อัดตัวยับเลยน้องอัดตัวยับเลยวะ
เขาอัดตัวได้อยู่แต่ว่าเขา อัดตัวบ่ได้เว้ยเขาต้องเฮ้ยเฮ้ยอย่างเนี้ย
เอา นานจัดเอ้า
หัวทุกเม็ด
โอ้โหเวอร์เกินตาม <laughs> เขาต้องมาเก็บเขาสองหนึ่งดิ <laughs> มันเหมือนคอนเซปต์เลยอ่ะ
เออใช่
คนลุมคนลุมมันต้องแพ้ดิ
เออคนลุงต้องไปเขาไปตายงูๆบ้างดีกว่าไอ้มาร์ค
<laughs> โอเค เดี๋ยวมันมาตรงคอนเซปต์
ไปเดินแบบ ยิ่งยิ่งยิ่งตัวนะยิ่งตัวค่ะยิ่งหัวค่ะยิ่งหัวคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ตรงคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอันนี้เขาถ่ายคลิปเลยนะ
ไม่ครับต้องแบบเขาเขาเขา
โอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดฉากกันโอ้โหเดี๋ยวมาได้เลยเดี๋ยวน้องเขาไอ้นี่
เขาเขาโกรธเขาเขาต้องบจัดฉากเอาจริงนะเอาจริงนะเอาจริง
อันนี้เอาจริงกับแบบโหดเกินไปอะตาม
อืม เขาจะจัดเอาจริงโหดเกิน
<laughs>
มืดครับสิเบา
เป้งปังโอ้โห โยกทุกดอกไอ้ตั้มไปสู่เหอะดูดิจบยังไง จังหวะนี้ครับหนึ่งหนึ่งกันขอดูเป็นตาดีกว่า ขอเป็นตาดีกว่าไม่อยากไฟครับเห็นสองคู่นี้ดูเดือดจัด จังหวะนี้อ้าวลงไปไฟกันด้านล่างฮะ ปึ๊บตัวด้านบนเก็บไอวอลอยู่ แต่ผมไม่หลอยหรอกนะดูอยู่ จังหวะนี้กระโดดลงมาฮะยิงไปโอ้โหโคตรตึงอ้าวลวงเฉย
อุ้ยปะตัวเป็นดอก
อุ้ย มันแบบเจ็บมากขอพันยาไปครับ <laughs> อัดตัวเยอะเกินไปแล้วน้องเขาบอก
อ่ะดอกเดียวเอง
จังหวะนี้พันยาเสร็จแล้วฮะ อย่ามาขึ้นตามผมดิครับผมจะยืนดูจากด้านล่าง จังหวะนี้รีเสิร์ชโอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว จัดฉากจัดฉาก
ยิงตัวตึงๆแต่ว่าคืนยิงหัวได้ไงวะ
ใช่เหรอ ใช่
เข้าเข้าหัวแล้วก็เข้าตัวด้วย
ทูดาเมจ
ยิงทูดาเมจ
ไอแบบไม่ต้องสู้เลยตามคือตามเดือดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ไปแกงกากบ้างดีกว่า เดี๋ยวเขา
ไอขอลองสู้ของเขาบ้างนิดนะ
เอาเลย
ทำเก็บอยู่คนเดียวเลย ลองบวกเขาหน่อยจะเป็นไง
ลองบวกกับเขาดู
ไม่ไม่เจอหรอก
อยู่ไหนวะ เออ
อุ้ยอุ้ย เอาละอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ย
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
ไปกำลังยืนงงๆเลย
โคตรเวอร์เมื่อกี้เอนั่งอยู่หัวโยกเฉย โคตรเวอร์เฮ้ย ต้องไปเบิ่งช่องเขาแหละเขาเฮ็ดช่องเลยนะไม่เห็นหน้าปกโลโก้แล้ว เฮ้ยไฮไลท์ป่ะเนี่ยสายไฮไลท์เปล่า
เอาคืนนี้ไปเนี่ยอุตส่าห์ว่าจะแกงกากซะหน่อย
ยิงคมจังเหรอ
เดี๋ยวเราจะลองไปสู่ไหมดิ
นี่เมื่อกี้นางยอหัวโยกเฉยเลยอะ
จริง
เวอร์เกิน
เก็บหัวสองแล้ว
เวอร์เกินนะครับ
ไปยืนโง่ๆก็โดนหัวได้อะ โอ้โหยืนโง่ๆก็โดนหัวเราก็แปลก
แต่ไอ้นางยังโดนอะ ยิ่งแบบสองวีอะสองหัว ตามวิ่งเข้าไปก่อนนะ
เขายืนรอเลยนี่หว่า
โอ้ย
ลูกซองเหรอ
โอ้ย เขาจริงแล้วไงตั้มตามโชว์ เอาจริงแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงฮะ เขาวิ่งมาด้านหลังตั้มแล้วจังหวะนี้ตั้มตั้งไงวอทันแล้วยิงมาโอ้โหเข้าตัวเน้นๆจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหเข้าหัวหนึ่งเมตรแต่ไม่ล่วงแล้วจังหวะนี้ ยังไง ออกมา แล้วจังหวะนี้เขาเริ่มโลกแล้วแล้วก็โดดมาโอ้โหหัวแตก เกิน เกินไปเปล่า
หัวแตกหัวทุกนัดเลยนะเพื่อนเอง
เกิน
เป็นไงวะ
เฮ้ย
ตังเยอะจ้าได้มาเก้าเก้าเก้าอ่ะไว้ซื้ออย่างเดียวนะซื้อปืนสักพันอัน
เด่น
ซื้อปืนสักพันชิ้นเงินบ่มีวันลดอ๋อนะมันของฟรีนะวะ
โอ้โห
ตังค์ตังค์บ่มีวันเหมือนไหนมา <laughs> ปืน
ใช่เหรอ โอ้ยจริงว่ะ ดูปืนนี้โอ้โห
จะจะไปสู่ดิไปว่าเดี๋ยวค่อยสู่จะไปไปมา อีกสองตาเองจะไปสู่ไป
I don't wanna be and so loud and so loud
แล้วเขาบอกหมดใจกันลองเล่นเฮ้ยเขามาหาข่อย ไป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 สู่ลูกบ่เอาบ่เอาข่อยบ่เอา
เก่ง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  I want to say I don't wanna wanna say โอ้
เฮ้ยจะสู้จริงเลย
โอ้โห หัวแตก
เขาบอกให้ชูว่าเขาเขาแพ้
เฮ้ยเขาเวอร์จริง แบบโคตรไวอ่ะฟึบฟับฟึบฟับอ่ะ เดี๋ยวดูตามอ่ะ ไอ้สมควรแตกก่อนจริงๆไอ้แต่ได้เบิ่งจอตามได้อะ อยากเห็นมุมมองตาม อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮียโคตรตึง
โคตรกาก <laughs> ข่อยอะโคตรกาก ไปดีวะ
โคตรกากนะเกม
เดี๋ยววงบีบ
เอาเขาบอกเอาหายไปไหนวะ
จานี่จาหายตัวไปจากเป่าเขาอยู่ไหนวะ
ยังไง อุ้ย
เฮ้ย อัพตัว
โอ้ย เมื่อกี้เกือบโยกแล้วนะตามอ่ะ
เออเออจะตาย เออสั่งหา แล้วสั่งหาตึง
ตามตึงเกินว่ะเหี้ยจนเขาต้องสังหารเลยคิดดูถ้าว่าสังหารนี่ขาบ่ได้นั่นแหละตาม
จริง อืม
เวอร์เกินอ่ะไอหัวโยกยังไวอ่ะ เขาแป๊บเดียวฟุบฟับมาด้านหลังไงล่ะโป้งหัวโยกไอแบบกำลังแนมหนาอยู่เลยโผล่มาทีอยู่ด้านหลังแล้วอ่ะ
จริง โคตรเลย เดี๋ยวจะลองสูตรแบบนี้จะต้องแก้มือด้วย แก้มือแก้มือ
เดี๋ยวจะได้เบิ้งตั้มด้วย
บอก
ตาย
ไปขอเอาไอ้ว่าแบบจะคอยโดนโยกหัวแตกอีกไอ้
รอตายก่อนเนี่ยนะ
ไปแอบร้อยเขาดีไหมเนี่ย
โอ้ชิต โอ้โหตั้มดูดิขนาดไหนยิงตัวเขาแล้วเนี่ย
ยังแพ้เออ
<laughs> ตายดีกว่า ขอเบิ่งมุมมองก่อนเพื่อน ปึ๊บ มาดูของตั้มกันครับจังหวะนี้ ยังไงครับผม คู่ตึงมหากาพย์
โอ้ยอย่างเนี้ย
น้องผม วี เอส Streamer เอ้ย
โอ้โหอัดตัวแรงเกิน
โอ้โหไม่ใช่ตัวนะหมวกแตกนะเฮ้ยอ้าว
เอ้ยอัดอยู่ยาแบบ
ผมมาเรียมนะ
ตัวเดียมนะอยู่ยาแบบ อัดตัวเขา โคตรเลียมไม่อัดตัวเขา
สองเม็ดแล้วยายาเขาเบิดแล้วมั้งเนี่ย
จริงเอายายเขาดีไหมเนี่ย
โอ้เชิดคลิปนี้โคตรนานสิบสี่นาที อุ้ย
อู้อู้เอามาได้คำ เออ
เหี้ยตามตึงจังวะ
ตัวสังหารแล้ว
มันตึงเกินไง มาสังหารก็มึงมาตาย เอามาตาม
เนี่ยโดนสังหารสองรอบเลย แล้วบอกกูอัดตัวสำหรับคนนี้อีกคนนึงอัดหัว
ใจเย็น
เขาอัดหัวข่อยเขายิงข่อยบ่เข่าไอ้ ดูตังดิตังโคตรเยอะไอ้มากโอ้โห
ตั้งไอ้บอลเร็วมากผิวมาก
ตังโคตรเยอะไอ้มาก แต่ว่าเนี่ยขอเอาสักเจ็ดซีแล้วกัน ขอเข่าก่อนดิจะขอเจ็ดซี
แต่ข้าวก่อนไปวะ โอ้ยบอหาย
เขายิงตัวข่อยอีกแล้ว
เฮ้ยเขาเจอไอ้ อุ้ย
เออเขายิงหัวข่อยมา
อุ้ย
ตายดีกว่า
มันด้านหลังอ่ะอุ้ย
ตึงจังวะ เขาบอก นานจังวะเออนี่ไงหัวแตก
อุ้ย เนี่ย
เขาบอกกูจะชนะเว้ยเอาจริงนะเว้ย
อะตัวอะตัวอะตัวตัวเกียนเกียนมาอะตัวไอตัวบอยแล้วอะตัวเลยตัวเลยตัวนี้
จริงจริง
เอาเลย บอยแล้วบอยแล้วมา
ไปจัดหัวเว้ย
มันยิงเหนือหัวมันยิงยากจังวะ
ไปขอเขาก่อนละกัน
อัดตัวแม่งแล้วขอเข่ามาเลย
เออ
เข่าแบบตะลุมบอลครับรอบนี้
ดูนะเว้ย
เกียนจัด รอบนี้ดูดิ
เอาจริงนะเว้ย
อัดตัวแล้วบอลเล่นแม่งแล้วหัวยิงยากชิบหาย
เขาไปไหนวะ จะบอกนะอ้อมอ่ะ
เปิดจุดไป อยู่ไหนอะ
นั่นไงเขาอ้อมไอ้เหี้ย
นี่ไง มา ขอตัวเชิงตึงเล่นเชิงตึงแบบ ตัวเชิงตึงนะ กัดตัวเขาแล้วเท่ากูไม่ไหวแล้ว
เขาบอกไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษนะครับ อุ้ย
เขากาตัววะ ไปรออยู่เว้ยไปรอสแนปยิงหัวเขาอะ
เกรียนเกินเหรอ
อุ้ย เออ จะสังหารเขาเหรอวะ
เอายังไม่จบเหรอเฮ้ยกี่รอบเนี่ย
ยัง มีแปดรอบ
ฮะ กี่รอบนะ
รอบสุดท้ายแล้ว แปดรอบ
นี่อัดอัดตัวกระจบตั้งนาน
ตานี่ อัดหัวก่อนอัดหัวก่อนเว้ย
โอเคมารอบท้ายขอยิงหัวหน่อยแล้วกัน
เอาปืนยิงหัวดิเอาปืนโจรอย่าง เขาบอกกูไม่เล่นแล้วไอชิบหายอัดตัว แต่เขาบอกอัดตัวได้นี่วะ
คือแต่ว่าเอาศักดิ์ศรีอะนะ
ศักดิ์ศรีมันกำคอศักดิ์ศรีนะ
ขอยิงหัวก่อน ตาท้ายเขาบอกอัดตัวเอาแล้ว
ใช่
น่าจะเอาจริงนะ
ตอนสุดท้ายเลย เขาวนมาหลังคอยเฉย อุ้ยหลัง ตัวโหโคตรแรง ขอทิ้งยาไม่ใช่ก็ทิ้งไว้แล้วว่า
ไอ้หลอยเขาไอ้เหี้ย แล้วตำบวกเสร็จกันเนี่ย เฮ้ยเขายิงไง
ตะลุมบอลตะลุมบอล
เขาเจ็บแล้วขอขอพันยาก่อนจังหวะเนี่ยเลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วเขาบอก อัดตัว
เราจะหมดแต่อัดหัวไม่ใช่เหรอวะ เขายังเหลือตั้งสองตา
อุ้ย
อุ้ย
หัวแตก เอ้าขึ้นสังหารเข้าหัวเมื่อกี้ขึ้นสังหารโอ้ย
ก็ดอกเดียวแล้ววะ
โอ้ไม่นะ โคตรตึงอะครับบอกเลยครับเดียว โคตรตึงเกิน ยิงหัวยังคม
เกินยิงหัวโคตรคมอ่ะ ฮัลโหล